จริง แต่ทำบาปนี้ ทำง่าย บุญก็ทำง่าย แต่เราไม่สำนึกถึงบุญ แต่สำนึกถึงบาป ส่วนตัว หนูเองก็บาปหนัก ทีแรกก็เซิร์ฟที่อาจารย์พ่อให้เซิร์ฟก็ดูดี ได้แต่ สวรรค์อย่างเดียว แต่เอาจริงแล้วหลุดดังอุ๊บเหมือนมะพร้าวเลย <laughs> วนเวียนว่ายตายเกิดอยู่นั่นแหละค่ะ จน มาสำนึกตอน6 โมง ก็เลยจุดธูปขอขมา9 ดอก ถ้าว่าผ่านพ้นจากขุมนรกนี้ได้ขึ้นสวรรค์ได้ จะขออนุโมทนาบวชชี5 วัน แล้วก็กินมังสวิรัติเดือนหนึ่ง สัตว์เล็กสัตว์น้อยก็จะไม่ฆ่าค่ะ ปฏิญาณตนแล้วค่ะ